สักอย่างฟังกุด
คือมาหลายแท้นี่ เลขลุงต้อย
วันที่ 11
เลขลุงต้อยเข้า 95 โอ้ เดี๋ยวพี่น้อง
รับติดละ
บางหรือบ่
ครับผม
มีผู้ใดรับสายเลย
เดี๋ยว หาหม่องเข้าไปถ่ายกันพี่น้อง
เขามานี่นี่
เข้าไปถ่ายบ่ได้
ไปจะแซ่บดู
คุณคือบ่อุ้มไปจอดนี่
คนที่มีกันอยู่แซ่บก็ไปจะแซ่บกัน
ครับ
เออ มา เข้าได้ปะ
เห็น เห็นบอกว่า
แบ่งกัน แบ่งกัน
ฝันแล้ว ได้แล้ว
เข้ามา
เลยนี่ พากันมาหมดเลย บอกว่าได้แล้ว เด็ดแน่ๆ เลยพากันมาเลย
วันนี้มันจะออกวันนี้มันนั่นพด
ฮะ
ผมมาเข้าทางหลัง
นี้ดังโพด
นี่มันจะนั่นต้นมัน
มาเข้าทางหลัง
ไอ้ต้อยฝันยังไง
ผมฝันว่านี่นะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ
งวดนี้เอาโชคเอาลาภ
พี่น้องกัน
ผมฝันว่าพ่อผมก็พุ่มหน้าคนเก่ามา เพิ่นมาให้มีเห็นแม่บ้านผม แม่บ้านผม ผมบอกโจ้บ่ไปซื้อ เจ้าไปซื้อเลขให้คนให้เจ้า 589 9 สองโตเส้นเด้โตตรงเด็กตรงไหม
ฟันธงเลย
กับแม่บ้านกับบ้านได้ซื้อกัน
พอได้อยู่ บุญละ
ผมมันเซ็นเขาได้ 50 บาท อันนั้น 59 ได้ 50 เนาะ ทีนี้อัน 65 นะ ก็สิ ก็แนวเวลาผมฝัน แล้วว่าผมฝันน่ะ
ครับ
มันเป็นเลขเก้า มันอยากเป็นเลขหก ก็เลยว่าก็เลยสิกันไว้ ถึงพอดี
เออเนาะ
ซื้อกันไว้
กันไว้ เอา 6 กับ 6 ด้วยเนาะ ก็ 95
เออ 95
65 ได้นะ
แม่นเลย บ่ได้กลับเลย
บ่ได้กลับเลย
บ่ได้กลับ
ได้ 50 บาทว่าซั่น
ได้ลงแล้วได้ 75 บาท
ว้า
โอ้
นึกว่าได้ 50 บาท
ใช่
75 บาทมื้อนี้ 20 บาทหักให้
เพิ่นเอิ้นว่าใช้ปัญญาซื้อเอาเด้ บ่ได้เอาเงินซื้อเด้นี่ ใช้ปัญญาซื้อแล้วนี่
เออ เพราะเราว่า มึงบ่มีเงินใช้ปัญญาเดียว
เออ ใช้ปัญญาซื้อ
เออ โอเค
ใส่หัว ใส่หัวแนวปัญญาเนาะ อ่ะ
เอาแล้ว
ฝันแล้วงวดนี้เป็นยังไง
ก็เพิ่นฝันว่า ผมฝันจริงๆ นะครับ เพิ่นนางมาเพิ่นให้แม่ผมว่า เพิ่นก็เลยว่า กูเอาเลขมามึง แต่ต้นหมวกกูมาไว้เพิ่นมา แล้วคนกูบ่มาไว้ กูก็ยัน
เขาต้องกินกาวิกอนสีชมพู
มาดีนะ
บ่บางดอก แต่บ่เห็นหน้าเราปานใด
ผมบอก
เราหันไปแต่ทาง
เลขสามตัว
เลขอะไรครับผมลุงต้อย
ให้ FC ให้ FC จัดเลย
เรื่อง
เพราะว่าเลขผมมันบ่ค่อยเข้าสามตัวนะ ส่วนมากนะ เข้าสามตัวยาก
มีรอบนี้สามตัวครั้งแรก
เก้าสามตัวยาก
งวดนี้แหละใจเขา
งวดนี้บ่ฮู้ แต่มันสิเข้าบ่ตรงบ่บุ
เขาบ่เข้าว่าติ
แต่ปกติลุงต้อยจะมีแค่สองตัว สองตัวให้ แต่มีรอบนี้บอกสามตัวเลย
โอ้ สามตัว
มีปากกาแล้วเตะแล้วไป ปากกามีแล้วไป
เลขหยังล่ะครับ
แม่หาแม่บ้าน
ยืมปากกาแน่
มาเขียนไว้ยันเริ่มนะครับ
ปากกาบ่
เราบอกนะครับ
สามโตกับสามโตเหรอ
เลขหยังล่ะ
เราบอกนะครับ
ฮะ
ว่าเลข
เขาบอกสามตัวนะครับ
ฟัง
771
771
เขียนเลยนะ
เจ็ด
มาเขียนมาให้
เขียนให้เพิ่นเลยครับผม
771 ฝัน ฝันคือเก่าติลุงต้อย
เออ
เพิ่นมาบอกคือเก่า
ฝันแม่น
ผมหน้าคนที่มาบอก คนที่มาบอกว่าเขาลอกเลขเลย เขาลอกเลข เขาเลยลอกคำนอง 58 กับ 59 โล เขาลิ้นสองตัวเราเขาป่วยลิ้น ได้ยินเขาบอกกัน มันก็เลยมาบอก มึงบอกเมียมันตีเลย แต่โทรหาผู้ใดก็โทรหาผู้ใดก็บ่รับสายเพราะคน
771 เนาะ
771
771
เอาดังๆ หน่อยสิ ผมไม่ค่อยได้ยิน
771
7
เออ
7
แต่ว่าต้นมาเราศูนย์ครับ เราศูนย์
น้องศูนย์
ผมเลยตีแบบเจ๊กติ๊กติ๊กติ๊กโมโห มันต้องตี 70 70
770 นำ
เจ๊ก เจ๊กโมโห
เจ๊กโมโห 70
เป็น 70
เออ
เห็นไหม ผมเคยมา เพิ่นมาหา เพิ่นมาก็จะมันก็ทุนไปให้บักเจ๊กนี่ ออกทุนจะดี
อย่าลืมไปกลับ แม่นบ่ค่ะ
เลขไปกลับเด้อ ก็บ่ลังนะครับเด้อ บ่แม่น แต่ส่วนมากคันมันผมมันเนี่ย มันบ่น้องลางงวดนี้แหละ งวดมัน
ให้ยื่นให้ลุงต้อย ลุงต้อยยื่นดูอันนี้ถูกต้องนะ ตรวจข้อสอบก่อน
ถูกไหม ถูกไหม
ถูกไหม เขียนถูกไหม
ถูกไหม
เริ่มไปขอบัน เริ่มไปขอบันเลย
จังได๋สิเห็นนะ
เราอาจจะไม่ทำอะไร
เขียนตัวน้อยเด้อ
เออ ผม
เอา
ก่อนนอน
ปากกาแดงมาเขียนย้ำไว้แน่ มีบ่อันนี้ใหญ่ไหม
ก่อนนอนผม
มันบ่เห็น เดี๋ยวเขียนให้เพิ่นใหม่แน่ เอา
ไม่ทำไง มันเต้น
ใหญ่ๆ มา
เอาก็เลยมา ปั๊บ เราร้อนยางมา
เอาเขียนใหม่
มันโตน้อย
มันโตน้อย มันบ่
ย่านเอฟซีถูกไหมคะ
บ่ชัด
ร้อนยางมาบัดบอกเลยเราว่า มันจะต้องถึงหนอ เราหายมันนะ กันเลขมันบอก 07 มันออก 71 ตัว ว่าเราผมไปเลย ตำนี่
ไปใส่ไว้ เอ๊ะ มันเขียนบ่งามอ่ะนี่พี่น้อง
771
เอา เดี๋ยวให้นักเรียนทำข้อสอบก่อน เดี๋ยวลุงต้อยค่อยตรวจ
กันนั่งพ้น กันนั่งพ้นมาก มาขึ้นมา นี่ เพิ่นว่ากันเลขบอก กันเลขบอก 71 กับ 07 โอ้ กันเลขบอก 07 กับ 71 ตัว มันจะไปกินหนักเลยเพิ่นว่า มันจะไปกินหนักอะไรเพิ่น
มึงบ่ เอากระดาษเขียนใส่กระดาษแล้ว
เอาเว้าทั้งนี้ในลุงต้อย ผมมาทีหลังเพื่อความฝันนี่
โอ้
แม่นครับผม
คือว่านะครับ คนฝันเนาะ ความฝัน แต่ว่ามันจะแม่นหรือบ่แม่นบ่ฮู้นะครับ
ครับ
แต่ว่างวดมันโทรหาแอดวัด แอดวัดบอกว่า บอกแอดวัดเจ้าดินจะเสียงหัว จะไปช่วยเลย ไปนั่นกันยังบ่ถึงเลยมันก็
เออ บอกแค่
บอกแค่ 88 อีหยังก็ 58 กับ 59 ตัวเอง
58 59 ว่าซั่น บอกซ้ำนั่น บอกว่าเขาล็อกแล้ว ล็อกแล้ว
บอกเขาล็อกเลข เขาจะล็อกเลข
เออ
ล็อก
เขาล็อกตัวนี้
58 กับ 59 เด้อ โทรหาแท็บก็บ่รับสาย โทรหาไผก็บ่ได้รับสายบ่คน โดยอยากให้เจ๊ตังได้เลขด้วยนะ
เจ๊ตัง
โทรหาบ่รับอีก
หาเจ๊ตังอยู่ทางไกลน่ะ
คนบ่มีดวงก็นี่
เขาว่าจะล็อกอีกไหมงวดนี้
บ่ทันรู้ ใกล้ๆ ใกล้ๆ มึงนะ คันมันเขาจะล็อก เราจะมาบอก เราต้องมาบอก ผมคือตัวนะ
อันนี้
เอา คือ บาดนี้ให้เราถือไป
แกฝัน
ชัดเจนแล้วบาดนี้
เอา ตรวจข้อสอบ ตรวจข้อสอบ ตรวจข้อสอบเป็นจังไดมันถืกบ่ ถืกบ่
ตัดเลย 717 เด้อ 0770 เด้อ บอกเลย 717 กับ 77 นำ
ตัดด้วยนะคะ
เอาหันๆ ซ่าๆ นะครับ ป๊าบ นี่แหละ
ข้อสอบนี้ถูกต้องนะ
ถูกต้องครับ
771 ถูกต้องนะ กับ 70
ถูกต้องนะครับ ลุงต้อยบอกถูกต้องแล้ว ข้อสอบที่เจ๊ตังนะครับ สาวภูไทยนะครับ
เขียนให้สวยงาม
สาวภูไทยเขียนให้สวยงาม
โทรหาไปตัดเจ้าของเสียใจ
เออ บ่รับสายเขาเด้ เสียใจเนอะ
โทรหาเจ๊ตังหลายแต่ใจแห้ง
เสียใจแห้ง
ขอโทษหลายๆ เด้อ พ่อมาฮอดมาถึงแล้ว
ก็บ่รับสายเนาะ
บ่รับสาย
เออ ที่หน้าที่
เสียใจแห้งเด้ บ่รับสายอะ
เออ บุญธรรมนำโชค
นี่ อยู่ไสล่ะบุญธรรมเฮาอะ
ทำไปไสนี่
เบิ่งน่ะ เบิ่งแล้วก็โทร
ค่ะพ่อ
โอ้ ก็โทร
เดี๋ยวหาหน้าที่รับเด้อพ่อเด้อ หานี่บ่ทัน
เอาไปพิจารณากันนะครับ อ่ะ ลุงต้อยให้ต่องวด หลังจากลุงต้อยบอกว่าฝันแล้ว พี่น้องบอกแล้ว พี่น้องว่ารีบมาเด้อ รีบพากันมาเด้อ เดี๋ยวสิมันสิอั้นก่อน เดี๋ยวสิหาซื้อบ่ได้ ว่าซั่น
แต่ว่าผมให้แอดไป
ฮะ
แต่ว่าผมเนี่ย
โทรหาสามเทื่อเนาะ
โทรหาตั้ง ผมโทรหาแต่
ตั้งแต่มื้อเลขออก
วันแอดมาเลย มาหาผมเลย อันโปรลงมาเลย ปานนั้นเพิ่นก็บ่มา
เอาวางลงกัน
บอกไผมาก็บ่มา
เม็ดเดียวเลย
บ่ มาผู้เดียวบ่ได้ เดี๋ยวผู้อื่นเขาบ่ได้นำ
ลุงต้อย
มาผู้
ลุงต้อย
ขอเสียงดังๆ ตัวเลข
ขอเสียงสวรรค์เนี่ย แห้งๆ เลย เสียงสวรรค์
ย้ำตัวเลขดัง
เราบอกว่า เรามามื้อที่สอง เราบอกว่า การมันเลขบ่ออก 07 มันออก 71 เท่านั้น เราบอกจังซี่
ๆ บ่ออก 07 สิเป็น 71
นะ
สามตัวเด้อพ่อ
เออ เราบอกจังซี่ แล้วก็ไปเลย แต่ผมมั่นใจอยู่ กันแม่นเป็นยังไงนะครับ ประมาณใกล้มื้อเลยครับ ประมาณ 13 14
เดี๋ยวมาใหม่
มาใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาบอกว่าเขาล็อกเลขบ่
สิมีโค้งสุดท้ายอีก
เออ
เขาจะมาบอกว่าล็อกเลขบ่
เออ
ว่าเขาจะมาบอก
ดันเรามาบอกนะ แต่มันว่า
โอ้ ค่ะ
เดี๋ยวเพิ่นมาอีก เพื่อเพิ่นมาอีก
เพื่อมีการเปลี่ยนแปลง
เพื่อมาบอกเหมือนงวดที่แล้ว บอกล็อกเลขแล้ว ว่างั้น ล็อกแล้ว
ผมจะสั่ง
ผู้ใดสิมาบอกอีพ่อ ผู้ใดสิมาบอก
ก็คนเก่า
คนเก่า
คนเก่า
แต่ว่าคนนี้มาบ่ผิดดอก บ่ได้กลับนำ
เพิ่นมาเทื่อใดนี่ เขาเทื่อนั้นบ่ผู้นี่
ทุกครั้ง ทุกครั้งเลย
มาเทื่อใดเขาทุกครั้ง
มาน้ำใดถึงน้ำ มันต้องซื้อ มันต้องซื้อหลายต้น
เขาตรงคือเขาจังไดพ่อ ตรงๆ เลยติ
แล้วเลขแถวมาบอกแล้ว ผมจำได้เลย
ค่ะ
27 03 02
ค่ะ
แล้วก็ 71 มาออกตรงๆ เลย
ตรงๆ หมดเลย
ตรงไปเลย บอกว่าล่างคือล่าง บอกบนคือบน เดี๋ยวเราว่า
จักงวดติดเพิ่นเคยให้พ่อ
โอ้ย นับไปเลย
นับบ่ถ้วน
นับบ่ถ้วน
แสดงว่าเพิ่นบ่ขี้ตั๋วแล้วเนาะ
พวกคุณที่มันสิผมลาดนี่เพิ่นมัน
พ่อ แสดงว่าเพิ่นบ่ได้ขี้ตั๋วเนาะ
บ่
นอกจากว่าเขาบอกว่าล็อกแล้วจังสิเปลี่ยน จังสิบอกใหม่
เนี่ย
จ้ะ
โอ้
กะแม่นคนเฮาโกกันเอง ผมเฮาโกกันเองเลย เราไปฮู้นะเขามาบอกเฮานะ
ค่ะ โอ้ ถ้าซั่นนี่ให้แอดมินรอวันที่ 13 บ่พ่อ
13 ประมาณ 13
รอฟังอีกทีหนึ่ง
โอ้ 14 ไป 14 ตรงๆ
14
เออ
เอา 14 ชัวร์เนาะค่ะ
14 ชัวร์
ให้ FC รอติดตามเนาะ ค่ะ
แต่ว่าเจ๊ตั้นเขียนเบอร์โทรผมไปนำเด้อ
ค่ะ เดี๋ยวหนูสิเขียนเบอร์โทรพ่อไว้กับเอาเบอร์โทรให้พ่อค่ะ
โอ้ย ตัวโต แต่ผมโทรหา
โอเค
มันทำมันถูก โทรแล้วก็โทร โทรแล้วก็โทร
อ่ะ พ่อย้ำตัวเลขครั้งสุดท้ายค่ะ
อ่ะ
ย้ำ
เขาบอกว่าตอนนั้นเลขมันบอก 71 มันออกศูนย์ โอ้ นั้นขันมันบอก 07 มันออก 71 เท่านั้นแล้วว่า
ค่ะ
มันเนี่ย
อ่ะ โอเคครับ
ถ้าบ่ออก 70 ก็ออก 71